เนี่ยเป็นเพื่อนกันมาตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว ซึ่งเรื่องนี้ก็ไม่ใช่เรื่องที่เสียหายอะไรร้ายแรง มันไม่ใช่ปัญหาใหญ่อะไรเลย แต่ เอ เจ เนี่ยก็ยังคงไม่พอใจนะครับที่ริชี่ไม่เคยดึงเขาเข้ามามีส่วนร่วมตั้งแต่ตอนที่เขาก่อตั้งบริษัท ถึงแม้ว่าทั้งคู่เนี่ยจะสนิทมากมายขนาดไหนก็ตาม และจากนั้นเราก็ได้รู้นะครับว่าที่จริงแล้วเนี่ย เอ เจ ทำงานให้กับบริษัทของพ่อมายานะครับ แต่ว่า เอ เจ ก็ไม่พอใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ เพราะทุกคนต่างก็รู้สึกว่า เอ เจ เนี่ยได้งานดังกล่าวก็เพราะว่าภรรยาของเขาเท่านั้น ถ้าไม่มีภรรยาแล้วก็ เอ เจ ก็อาจจะไม่มีงานทำ เวลาก็ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะฮะในวันรุ่งขึ้น กลุ่มพวกเขาเนี่ยก็เตรียมตัวสำหรับการพายเรือคายักแล้วนะฮะ และพวกเขาก็ไปรวมตัวกับไกด์ของพวกเขา ไกด์ก็ได้แนะนำตัวเองให้กับทุกคนครับว่าชื่อนิก และก็แจกเสื้อชูชีพให้กับทุกคนเพื่อความปลอดภัย จากนั้นลิชี่ก็มาเยาะเย้ย เอ เจ นะครับว่าทริปนี้แพงไปหน่อยนะ แต่ก็ขอให้ เอ เจ ไม่ต้องกังวล เพราะว่าลิชี่เนี่ยจะออกทุกอย่างในทริปนี้เอง จากนั้นนะครับพวกเขาแต่ละคู่ก็นั่งบนเรือคายัก ซึ่งแบ่งเป็นเรือละคู่ และนิกเนี่ยก็นั่งอยู่คนเดียว และนิกจะสอนพวกเขาถึงวิธีพายเรือคร่าวๆก่อนนะครับ ก่อนที่จะได้ออกไปผจญภัยอย่างจริงจัง หลังจากที่ล่องเรือไปได้สักพักแล้วนะครับ นิกก็ได้เสนอว่าพวกเขาเนี่ยสามารถพักค้างคืนในบริเวณนั้นได้ และค่อยกลับรีสอร์ทในวันพรุ่งนี้ ในกลุ่มก็เห็นด้วยนะครับ และนิกก็ขอโทรศัพท์ของพวกเขาแต่ละคนเอาไว้ก่อน โดยนิกเนี่ยจะเก็บโทรศัพท์ของแต่ละคนเอาไว้ในถุงกันน้ำเพื่อหลีกเลี่ยงความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นได้ ทุกคนต่างก็ทำตามนะครับ แต่ เอ เจ เนี่ยอ้างว่าเขามีงานต้องทำและเขาไม่ยอมส่งโทรศัพท์ให้ จากนั้นพวกเขาก็พายเรือต่อไปนะครับ และนิกซึ่งเป็นไกด์เนี่ยก็ได้เปิดเผยว่าพ่อและปู่ทวดของเขาเนี่ยเป็นคนทำงานในบริเวณแถวนี้ เขาอธิบายว่าปู่ทวดของเขาเนี่ยเป็นคนแรกที่มาถึงที่นี่และค้นพบที่นี่เป็นคนแรก แต่ปู่ทวดของเขาเนี่ยก็หายตัวไปอย่างลึกลับนะครับ หลังจากที่ค้นพบชนเผ่าชนพื้นเมืองแห่งหนึ่งที่นี่ แต่หลังจากที่ตามหาแล้วพวกเขาก็ได้พบเพียงแค่ข้าวของของปู่ พร้อมกับอุจจาระมนุษย์ที่มีกระดูกมนุษย์อยู่ในอุจจาระนั้น นั่นก็บ่งบอกว่าชนเผ่าพื้นเมืองที่คุณปู่พบเนี่ยเป็นพวกเผ่ากินคน แต่นี่ก็รับรองนะครับว่าอาณาเขตที่พวกเขาอยู่ณปัจจุบันนี้เนี่ยยังห่างไกลจากอาณาเขตที่จะไปถึงจุดที่คุณปู่ไปถึงนั้น เมื่อสาวๆได้ยินเช่นนี้นะครับก็รู้สึกหวาดกลัวมาก แต่ฝ่ายผู้ชายกลับคิดว่ามันเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าที่แต่งขึ้นมาเท่านั้น ต่อมาภาพยนตร์ก็ตัดมาอีกฉากหนึ่งนะครับ เราก็จะเห็นสองคนที่กำลังขี่จักรยานยนต์วิบากอยู่นะฮะ ซึ่งอยู่ในเขตที่หวงห้าม ทั้งคู่ก็อยู่ตรงป้ายที่เขียนว่าห้ามเข้านะครับ แล้วก็ถ่ายวีล็อกอย่างรวดเร็ว โดยกล่าวถึงว่าแม้แต่ป้ายจะเขียนว่าห้ามเข้า แต่ทั้งคู่เนี่ยก็จะเข้าไป และวิดีโอนี้เนี่ยมียอดชมถึง สามหมื่น ครั้งนะฮะทำให้ทั้งคู่ตื่นเต้นมากๆ จากนั้นทั้งคู่ก็ขับเข้าไปในหลังป้ายที่เขียนว่าห้ามเข้านะครับ แล้วก็ขับหายไปเข้าไปใน